เทศบาลนครเชียงรายยกย่องหญิงเก่งวันสตรีสากลมอบเกียรติบัตรสร้างแรงบันดาลใจ นายวันชัยจงสุธนามณีนายกเทศมนตรีนครเชียงรายเป็นประธานเปิดกิจกรรมวันสตรีสากล 8 มีนาคม 2568 ณ ศูนย์ประชุมเทศบาลนครเชียงราย ตำบลริมกก อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย พร้อมมอบเกียรติบัตรผู้หญิงเก่งเพื่อยกย่องสตรีที่มีบทบาทสำคัญทั้งในด้านครอบครัวและสังคมเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้อื่นและร่วมเชิดชูเกียรติโดยในปีนี้ทางเทศบาลนครเชียงรายคัดเลือกและมอบเกียรติบัตรผู้หญิงเก่งจำนวน 82 คนโดยมีคณะผู้บริหารเทศบาลนครเชียงรายและภาคีเครือข่ายเข้าร่วมให้กำลังใจและแสดงความยินดีกับหญิงเก่งทั้งนี้ยังมีวิทยากรและบรรยายในการสร้างแรงบันดาลใจสำหรับสตรีโดยนางรัตนาจงสุธนามณีนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดเชียงรายกล่าวว่าอยากให้พลังกับทุกคนหากเราตั้งใจทำอะไรแล้วและมีความมุ่งมั่นก็จะสามารถทำได้อย่างสำเร็จขอยกตัวอย่างตัวเองที่เคยดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายได้มุ่งมั่นที่จะทำโรงเรียนที่เป็นทางเลือกให้กับนักเรียนนักกีฬาที่เป็นโรงเรียนเฉพาะจึงขออนุมัติสภาก่อตั้งโรงเรียนอบจ.ขึ้นมาสำเร็จและได้ใช้สถานที่สนามกีฬาจำนวน7ไร่เป็นสถานที่ตั้งจนถึงปัจจุบัน ก้าวไกรนิวส์รายงาน